สวัสดีครับ ช่องข้าวหมากกล้าทีวีอีสานครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ ผลงานอีกตัวหนึ่งของลูก YZ116 นะครับ เจ้าทศพลนะครับ แม่บอกนะครับ แม่เพิ่นเป็นแม่สีขาวนะครับ เป็นลูกตัวเมียครับ นี่ครับ เพิ่งคลอดได้2 ชั่วโมงครับ ลูกสีแดงดีครับ เพราะว่าแม่เพิ่นกะเป็นเครื่องดำนะครับ ที่เพิ่นว่าเอิ้นโบด งัวโบดเนาะครับเนาะ ผมก็บ่ทันได้เข้าใจปานใดนะครับ ว่าลักษณะงัวแต่ละตัวนี่สีแบบใด เพิ่นเอิ้นโบดหรือเพิ่นเอิ้นจั่งใดนะครับ ผมกำลังหัดเลี้ยงใหม่นะครับ ครับ แข็งแรงดีครับ กินนมเองครับ กินนมเองได้ครับ บ่ให้เข้าใกล้ครับ แม่เพิ่นนี่บ่ให้เข้าใกล้ แม่เพิ่นสิหวง เข้าใกล้เนี่ยก็คางฮือๆใส่นะครับ ผมลองไปจับกินนมนะครับ เป็นมวยนำครับ ยันครับผม ก็เลยปล่อยให้ลูกเพิ่นกินเอง ถ้ากินบ่ได้ผมจั่งสิล็อกขาครับ แต่ว่าลูกแข็งแรงดีนะครับ สามารถดูดนมเองได้ครับ ลุ้นครับ ลุ้นจนว่าออกสามตัวนะครับ ได้แต่ตัวผู้นะครับ เบิดทั้งสาม รอบนี้ได้ตัวแม่ตัวเดียว ลูกตัวที่สองของเพิ่นครับ ออกง่ายอยู่ครับ รอบนี้ครับ ตัวเพิ่นบ่ค่อยใหญ่นะครับ ก็จะมีติดแหน่อยู่ช่วงหัวนะครับ ครับ ช่วงหัวสิใหญ่แหน่จักหน่อยนะครับ สิคับแคบแหน่ ออกได้ซอยทำคลอดครับ แข้งขากะบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ เพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่แม่นแม่ที่ขนาดใหญ่ครับ เป็นงัวรุ่นกลางๆ ถือใหญ่กว่ากระโดนแหน่เล็กน้อย แต่ว่าสีนี่รู้สึกว่าสิผ่านเลยครับ แดงเข้มดี เดี๋ยวผมสิอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนที่เพิ่นใหญ่สมบูรณ์นะครับ เลี้ยงกินเก่ง เบิ่งความแข็งแรงของเพิ่นสิส่ำใด ความการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับ สำหรับแม่แบบนี้นะครับ แม่กลางๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามเบิ่งคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ